วิธีการ
สวัสดีจ้ายายมนต์เด้อจ้า
เออ มันขีโผล่
เอาเลย
มื้อนี้สิมา
เขาในกล่องกันตัวกัน
พาพี่น้องมาเบิ่งกัน วิธีการเอาห้างมิมพี่น้อง จากเซียน เสียไพวัน พี่ชายพี่น้องอาย
เสียง
พี่ชายของยายมนเองนั่นแหละ
มันไม่ไปต้องเอา
วิธีการเอา ห้างมิม
ลุง ยาน
เซียนพี่น้องเซียน
ค่อยๆเด้อย่านมันหักแข้งหลายมันหัก เอาไปบางบางบาง
ลงเลย
พูนพี่น้องหางมิมพูน
คุณนภัสนภัสจะมาได้
ยะทุกคนจะอยู่ใกล้เหรอ
พี่ป้าป้ามันยิงนะยิงยิง
โอ้โอ้
ยิงยิงกดน้ำยิงกดเอาเออ
โอ้
นั่นนั่นน่ะ
ยิงไปยิงไปมาแล้วมาแล้วเออโอ
โอ้โอ้ทั้งย่านทั้งย่าน ทั้งย่านพี่น้อง
โอเค
นั่นนั่นนั่น
พอพอลงพอป่ะนี่ลงมาตะลัง
พอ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 ผู้กำกับ
โอ้ยเอาขาดเลย
บ่มาแม่นไว้ไหนเราลงมาเอา
โอ้โอ้
โอ้เตี้ย
เออมันจะแตก
แค่นี้แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
ลงมาเอาก่อนลงมาเอาก่อนเอา
มันจะแตกมันจะแตกบ่ได้บ่ได้อย่าว่า
เอาลงบันไดไหม
ลงมาได้
เซียนเก่า
เออ
ลงมาได้
พี่น้อง
ลงบันได
เซียนเอามิม
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ใช่แล้วนะพัน
เห็นแล้วจ้ะเห็นแล้วตา
ถ่ายถ่าย
โอ
นั่นนั่น
แล้วถ่ายแล้ว
้
นั่นนั่น
น้ำเนี่ยทั้งถ่ายแล้วทั้งวิธีการที่ย่างก็ไปเด้อบัดนี้วิธีย่าง
โอ้ก็เห็นอยู่เห็นเห็น
ฮะเอาเมียเอา
ก้าว ที่ย่างก้าวแล้วบัด โอ้แล้วมีครีมอยู่
มัน มันอันใหญ่ได้ล่ะ
ลุง
กำลังปรึกษากันอยู่พี่น้อง
อืม อ่ะจะเอาจังไหนที่
ไปใกล้ๆวะ
จะเอาแบบไหนแบบ
โอ้
ใกล้ๆก็ได้
สดๆเลยพี่น้อง
อืมหางใหญ่เข้าไปแล้วเด้อบัดนี้
จากเซียนไพวัน
เริ่มแล้วอืมเริ่มแล้ว
เอายังไม่ทันเอาแล้วหนีแล้ว
เอาขาดแล้วขาดบ่ยังบ่ยังเอาเอาหัวน้ำ
ขาดแล้ว
เอาหัวน้ำเอาหัวน้ำก่อนอืมขาดลงไปบ่ยัง
โอ้
โอ้แล้วมีมีด
โอ้เรามี
อ๋อแล้วมีมีดจังไหน
ขึ้นแต่
ย่านพี่น้องอยู่ห่างๆก่อน
อืม อืม
ไม่เชื่อ
เป็นหยัง
เมื่อกี้แต่ว่าเราก็เคยได้เห็นบ่
อย่าลบหลู่
ไม่มีอะไร
อืม
เอาแบบว่ามีเครื่องมืออย่างนะพี่น้อง
จ๋าจ๋า อืม
อืม
สดๆเลยพี่น้อง
ไปละ
จากเซียนเก่า
ไปละ
เห็นไฟวัน
เออ
เซียนไพวันเก่า
อืม
โอ้
พี่มนต์อยู่ห่างก่อนย่านพี่น้อง
มีน้ำปะ
มีมีอยู่หรอ
อ๋อมันมันอยู่ไหมติ
น้ำหน่อยเนาะ แล้วก็มีด่างอยู่
โอ้ยมีด่างกันด้วยไหม
เออเอาเอา
แบบไม่มีอุปกรณ์ช่วยเลยพี่น้องแบบสดๆเลย
อืม สดสด
แบบสดๆให้กันดูเลย
โดยว่ามีแนวป้องกัน อืม
แบบสดๆเลย
เออ
คนไทยก็ยังย่านเลยพี่น้องมันมาเนี่ยบ่เหลือได้นะ
มาหักใส่ดินได้อล่ะลุง ลุงจะไปหักใส่ดินเด้อ
เห็นตัวปะ
บ่เห็นหรอกจ้าบ่เห็นจ้าบ่เห็น
ในกล่อง
ตัวเพียนดอกตัว
เอามันมีน้ำปะ โอ้
โอ้ยดีกับประหยัดกันเลย
พอดีเซียนเซียนเพิ่นมาเอาให้เนาะ
นักข่าว
โอ้ยมันมา
ไม่ไผกล้า
นักข่าวเสื้อขาว
อยู่ใหม่ตัวไหนแม่
หืม
ฮะ
โอ้ ครับ
เด้
ระวังนะนะสวย
ครับ
โอ้ย
ระวัง
โอ้มันเป็นเพี้ยนปานไหน
แมงผึ้งไล่ต่อยนะ แล่นหนีบ่ทันเด้อ
โอ้มีน้ำหน่อยๆ
อ๋อ
ข้างในอยู่พี่น้อง
เอาเบิ้งนะลุง
หางมาใส่ใส่ก่อนไหม
ลุงเอามาใกล้ๆทาย
ข้างในอยู่พี่น้อง
เอาเอาเอา
นะลุง
มาเอาน้ำกัน
เอาห้างใส่น่ะ
ลุง
เอาห้าง
ลุงเอามาลุง
เอาไทย
เอาห้างใส่เออเออ
โอ้ลุงเอามาให้ดูหน่อยไม่เคยเห็น
โอ้นี่
ในรอบ
นี่หัวหน้า
สี่สิบห้าสิบปีไม่เคยเห็น
อืมไทยอืมโอ้โห
โอ
หัวน้ำก็ห้ลายอยู่อืมพระ
วิธีเอา
อืม พึ่ง
ผึ้งแบบสดๆ ไม่มีเครื่องมือช่วยพี่น้อง
อืม
จากเซียนเก่าลุงไพวัน
โอเค
โอเค
โอเคโอเค
ได้แล้วบัดนี้
สำเร็จพี่น้อง
อืม
น้ำเต็มปะ ฮะ น้ำเต็มดีเรื่อง
โอเคจ้า
เข้าเด้
โอ้ย
สำเร็จพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าได้จ้า สวัสดีจ้านี้ก่อน